สวัสดีครับพบกับรายการ Badass Style วันนี้จะมา cast เกม Devil May Cry อันเต้ Special Walking Edition นะครับ mission สี่ สองส่วนสามครับ วันนี้มีผู้มาร่วม featuring ครับ คือคุณปั้นครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมปั้นซีซ่านะครับผมมาช่วยคุณอาร์ม cast เกม Devil May Cry
ลีลาก็อย่าพูดเขาเดินแม่งเลย ไอ้เหี้ย
<laughs> กูง่วงแล้ว
ไอ้ไม่ต้องแนะนำ
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับฟันอย่างเดียวนะครับ บอกให้ฟันไงอ้าว
ฟันเหี้ยอะไรสัตว์ไม่มีอะไรให้ฟันแป๊บนึงฮึบ
เยสแม่งวิ่งบนกำแพงได้ด้วย
เย็ดเย็ดเย็ดนี่ เดี๋ยวล่วง คุณปั้นก็พูดแก้เบื่อนะครับ ตลอดทั้งเกมครับ ไม่ทิ้งเงียบเพราะผมไม่มีหน้าที่พากย์แล้ว เราต้องลงข้างล่างก่อนครับตรงนี้คอยดูนะครับ เดี๋ยวมันจะแกล้งตอแหล เฮ้ย กูยังไม่อยากล่วง
นั่นนั่น
อยากอยากล่วง
ตายปะเนี่ย
ไม่ตาย มันมันยังไม่ให้ไปอยู่แล้ว
อ๋อ มันยังไม่ไปอ่ะ อ๋อมัน
อ้าวว่าไงเพื่อน
นี่แหละ
โอ้ย
ฉากฟันเนี่ยชอบ
ระเบิดระเบิดหนีก่อน
ต้องฟันอย่างเดียว ฟันมัน บอกให้ฟัน
ฟันเฮี้ยกูยิงอยู่ Stinger ครับนี่คือท่า Stinger นะคุณฟันนี่คือท่า Stinger เสียบเสียบ
เย็ด
เสียบอย่างเดียว
อันนี้มันนิสัยอาร์มนี่หว่า เสียบอย่างเดียวเนี่ย
เสียบ อย่าเอาเรื่องจริงมาพูด
<laughs>
นี่แน่ได้เงินแล้ว ฆ่าคนแล้วได้เงินเป็นอาชีพที่สุจริต
โอเคแม่งติดมุมเลย
นี่แต่มันไม่ตาย กูจะติดมุมเพราะระเบิดนี่สิ เอาลูกซองไปแดกลูกซอง นี่ยิงกระบาลมึงด้วยคน มึงด้วยคน มึงด้วยคนไม่ตาย
เออ
Stinger
มันตายยากจังวะ
ไอตัวไอตัวนี้มันอึด เสียบเสียบแม่งอึดจริงๆไอ้เหี้ย
หลอดเลือดมันดิ
แม่งตายละตายละถ้ามันเปลี่ยนมุมให้ก็ตายละโอ้โหเล่นดีเผลอเสียบหัวคุณป้ามาไอ้เหี้ยนี่เหี้ยไหมครับ
อืม
เหี้ยมากใช่ไหมครับ เหมือนคุณเลยนะปั้นนะ
ไม่ใช่ละ
<laughs> ตีกระบาลนี่ เอาอีกโอ้ยเกือบแล้วไอ้เกือบอีกแล้วเกือบอีกแผลเกือบได้แผลแผล มานี่เดี๋ยวแถมให้
เออมันเยอะจังวะ
โอ้โหเอาอีกแล้วมานี่ลูกซองไปแดกลูกซองไปแดกเป่ากระจายเป่ากระจาย เป่าอุ้ยเกือบเกือบ
กระสุนหมดปะไม่มีใช่ไหมไม่มีหมดใช่ไหม
อุ้ยไอ้นี่มาอีกแล้ว
กระสุนมีหมดปะ
ไม่มีไม่มีโหมันปืนปีศาจจะไม่หมดได้ไงล่ะบ้าป่ะกดตัวเอ็มเปลี่ยนก่อน เนี่ยยิงไอ้เหี้ยนี่ก่อน ตูมตูมตูมเออระเบิดแล้ว
มันระเบิดตัวเองตายเหรอ
เปล่ากูยิงให้มันระเบิด
ควายเอ้ยถือมาทำไม
เปล่ามันมันจะปีชีพเป็นหน่วยปีชีพไปแล้วไง
ถือ อ๋อ
แหมถ้าใช้แฟบนะมันจะทำให้
เฮ้ยระเบิด
ไม่เป็นไรมันยังไม่ระเบิดมันยังไม่แดงมึงพูดเอากูตกใจเลยโอ้โห นี่กิ่ง <laughs> คือถึงหมดก่อน ชะลอชะลออายุชะลออายุ โอ้โหเกือบไปยิงตัวระเบิดกูเกือบดีนะกูอยู่สูงเกินไม่งั้นกูโดนแล้วเนี่ย แหมถ้าไม่ใช่แฟบในแป๊บเดียวก็ชนะหมดแล้วใช้แฟบมีหลายนาทีแล้วเนี่ย มันตกแล้วไม่เป็นไรหรอกมันตก
ทำไมวะ มันมันช้าเหรอ
เออมันไป frame rate จะตกแล้วไม่เกี่ยวหรอก
อ๋อ
เกมนี้มันใช้ดีๆเยอะพวกเนี้ยมันก็ แต่ถ้าเอาไปแปลงคลิปมันจะมันจะแบบหายกระตุกขึ้นหน่อย สู่ความวุ่นวายอันไกลโพ้นใช่ไหมคุณปั้น จบแล้วครับคุณปั้นอวสานแล้วรอเล่นเกมจบแล้วทุเรศทุเรศ
ไปไหนอะอ๋อกลับมา
เฮ้ย ลืมไปจะเจอบอสตะขาบแล้วใช่ป่าวะบอสตะขาบ แน่จริงเนี่ยคุณปั้นคุณไม่เห็นผมสู้บอสตะขาบแล้วเดี๋ยวผมจะอัดตะขาบ ไปซื้อใบก้อนเตรียมมาเลย
ไหนวะอ๋อข้างบน
อันหนึ่ง นี่แน่ นี่นี่ นี่นี่เฮ้ยมันเอามาแล้ว
ทำไมอ่ะมันมีอะไรไฟฟ้า
มันจะช็อตมันจะช็อตเออ
เอ้ยมันยิงผ่านได้เหรอ
เปล่าไม่ได้ยิงไปนั่นแหละคอยเล็ง ใกล้ๆเดี๋ยวยิง เดี๋ยวเตรียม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 
มาแล้ว
นี่มันแพ้น้ำแข็งไป อุ้ยกลับก่อน เอาลูกซองไปแดก เอาลูกซองไปแดกไปสาบกลับ
ทำไมมันตัวมันใหญ่จังวะ
ก็เพราะมันไม่เล็ก
ไอ้สัส ผมไม่เล็กนะครับอย่างเงี้ย
มันไม่มีตะขาบไอ้มันไม่มีจุ๋ง
<laughs>
นี่ตัวเมีย ยิงไปงั้นแหละไม่มีไอ้ตั้ม
อ้าวอยู่ไหนอะ
รอมัน นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยไฟฟ้าแรงสูง
ดูด้วยความตั้งใจ เออ เหยียดเช่โซ่นี่หว่า อ๋อ โซ่นี่คือน้ำแข็งใช่ไหม
เออได้มาจากหมาสู้กับหมาชนะเตะหมาตาย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย พูดอะไรสัตว์พูดอะไรสัตว์ แป๊บนึงกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนเดี๋ยวมันจะวนแล้ว เอากระโดดไปไหนเฮ้ยเอ้ย แม่งเอ้ยลุงนี้ เอา โอ้ช่างแม่งเลยเฮ้ยรอมันอีกนาน เร็ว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  ลุงนี้กูซื้อได้ดีกว่า มีแต่ว่าแป๊บนึง มีหรอมีหรอ ไม่มีชิปหายแล้วไอไอที่ดูดเลือดอะ
อ๋อ
แต่ไม่กูไม่กูไม่ชอบลงคลิปนานไงเพราะว่า อย่างน้อยกูสิบนาทีอย่างเงี้ยกูอัด กูเกลียดลงที่เกลียดแปลงแปลงนี่หนึ่งสี่สิบนาทีเลยสามสิบนาทีอ่ะ คุณไปแล้วคุณอย่าทำรายการผมเงียบสิครับ
กำลังดูแบบตั้งใจ
เฮ้ยอันนี้ง่ายกว่ามั้งถึงมันใจนี่
เออเออ
ดาบนี่คลาสสิกสุดแล้วมันเร็วกว่า มึงจะไปไหน
เออยิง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 
ไอ้เหี้ยขาบ เฮ้ยแป๊บนึงกลับก่อน อ้าวมันวนไปนู่นเหรอ
มันมาแล้วมันมาแล้วเออ
ไม่บอกกูไอ้เหี้ยกูจะได้กระโดดรอรับแขก
มันไปไหนแล้ว
อ๋อเดี๋ยวมันจะวนกลับมา
เฮ้ยไฟฟ้า
โอ้ย ใจเย็นดิมีอะไรค่อยพูดค่อยจาก็ได้ เป็นคลิปที่กูเงียบที่สุดคลิปนี้ <laughs> ไอ้เหี้ย
<laughs> อ้าวเราไม่เน้นเสียงดัง
เราเน้นสมาธิ
เออ
มึงจะไปไหนไอ้หน้าประจวบ
เออ
ต้องฟันที่หัวไว้หัวเลือดลดง่ายสุดแล้ว มาเปลี่ยนมั่งเปลี่ยนมั่ง โอ้ยเปลี่ยนมั่งเปลี่ยนมั่ง เปลี่ยนเป็นช่วงๆต้องเล่นนี่หัว
พอจบ ตะขาบแล้วก็อันนี้ฮะ
จะไปเจอแมงสาบ
เออ <laughs> แล้วก็หยุดใช่
เออ นี่แบบ
ฟันหัวฟันหัว โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตามมันไปตามมันไป ตามไปดิ
ล็อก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  ยิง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  นี่ชะลอชะลอ
เออ
เฮ้ยโธ่มึงรีบไปไหนเนี่ยไอ้หน้าตึ๊ด ตาตา รอรอ
ตามวิ่งตามไปไม่ได้เหรอ
เปล่าส่วนมากจะสู้อย่างนี้ไงดักกระทืบตรงนั้นแหละดีแล้ว
<laughs> ดักกระทืบเจ็ดเคไม่ได้สองสี่เก้าเก้านะเว้ย
กูคืออะไรก็นี่ไงอะไรดันเต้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 หมวกแดงเอ้ยดันเต้งอกขาวฉายา นักเลงดังของสี่เก้าดันเต้หัวขาวหรือฉายาไอ้งอก มันเงียนมากเลยเนี่ยเงียนทุกวันงอกขึ้นเลย
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ยถ้ามันไม่มาถึงเราก็ไม่เป็นไรไม่เดือดร้อน เออ มาดิไอ้หน้าประจวด
เฮ้ยโอ้โหหัว
โอ้โห มึงตกทำกูตกใจถอยหลังก่อน อืม นี่แน่
มันไม่เล่นลูกซองอ่ะลูกซองมันแรงกว่าเนี้ย
ไม่แต่มันช้าไงนี่มันไอ้นี่ทีนึงได้เยอะปืนเนี่ยอัพได้อีกนะเว้ยจะแรงขึ้นอีกหน่อย กดยัวเออ โอ้ยี่สิบนาทีมั้งไอ้เหี้ยต้องลงบ้านมึงแล้วคลิปอย่างเงี้ย ลงฟุกปิ๊กก็ต้องไปลงแต่ไอ้นี่เลยเลย โหกี่นาทีแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
นานอ่ะ
ยี่ยี่จะยี่กูยี่สิบกว่านาทีนะต้องตัดไปชุดๆเลยมั้งเนี่ย เฮ้ย
มันมาให้ข้าขี่ดีวะ
ช้าช้า
ฟันเลยลงเลยลง
โอ้โหฟันไม่ถึงเมื่อกี้ไม่เป็นไร มึงจะเบียดตัวทำเหี้ยอะไรเอ้ยช่างแม่งเดี๋ยวกูขึ้นไปก่อนรอกระทืบเดี๋ยวมันปล่อยไฟฟ้าแรงสูงแล้วมึงไม่ใช่ปิกาจูนะไอ้สัตว์ มึงเป็นญาติกับปิกาจูป่ะเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วลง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  ลงเลยเออนั่นแหละ
นี่แหละหัวฟันสิชักช้า เดี๋ยวมันจะร้องอ้าอะไรอย่างเงี้ย เอาให้ดิ้นเลยดูเขาเนี้ย
เอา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  โอ้โหแม่งดูไฟฟ้ามันดิ
หนีก่อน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 เอ้ย
ถ้าเราโดนนี่เป็นไรวะ
ช็อก ก็เจ็บเด็กถามได้ สงสัยต้องเป็น เอ วี ไอ แล้วมั้งอันเนี้ย เอช ดี คงไม่ได้เฮียไฟเป็นกิฟต์เลยว่าต้องดูเวลาได้กี่นาที ผมเตรียมตัว คุณปั้นเตรียมตัวจุดจบของไอ้ขาบนะครับเดี๋ยวจะมีเจอแมลงสาบอีกต่อไป เกมที่มีแมลงสาบแล้วกูคงไม่สู้แหละแมงมุมก็อยากแยงแล้วเกมเนี้ย เฮ้ย
ฟันเออ เออ ตายแล้วตายแล้วอีกทีดิ
เฮ้ยอย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตกเร็วเร็ว
ตายตายตาย
พ่อมึงสิ
ยิงยิงต่ออีกนิดนึง
แม่งไปซะก่อนไอ้ไอ้กวก
อือหือ เออคราวนี้เล็งไว้เล็งไว้อ๋อมันมาแล้วมันมาแล้วล่อหัว โอ้ไม่ทัน ฟาด ฟาดไหมฟาดไหมเออ
มา เสียเวลามากพอละ มาเก็บเงินเป็นทางยาวเลย
โอ้ยกว่ากว่าจะชนะ
แม่งคลิปหนึ่งกูลงทุนมากเลยแล้วไม่ เอ วี ไอ แล้วใส่ ไม่ต้องไม่ต้องเป็น เอ วี ไอ เอช ดี แล้วใส่เอ้ย
ไปจบคลิป
ยังครับยังมี ธรรมดาผมจะให้ดูฉากนะแต่คงไม่ต้องแล้วเนี่ยเดี๋ยวเก็บนี่ก่อน
ยัง
ด่านนี้กูเคยผ่านแล้วนะเว้ยกูมาเล่นซ้ำกันเพราะยังไม่ได้แคสต่อไปด่านห้านี่แหละกูยังไม่ผ่านเลยปัจจุบันโดนลุมโดนบอสลุม
อืม
ช่างแม่งไม่ต้องดูแล้วไปสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณปันลาเลยครับลา
จุ๊บจุ๊บ
ถุย
<laughs>
ครับเราต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ